วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของอาหารไทยหัวใจดีนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็จะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาโดยเฉพาะเรื่องของสโตรกหรือหลอดเลือดสมองตีบตันแตกแล้วก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับซึ่งเราก็ต้องย้อนไปดูว่าเอ๊ะปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจเนี่ยมันได้แก่อะไรบ้างนะครับหนีไม่พ้นเรื่องของอาหารการกินและพฤติกรรมการใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนออกกำลังกายของพวกเรานี่แหละครับผมโดยเฉพาะเรื่องของอาหารนะเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะไปส่งผลต่อปัจจัยนะในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ้วนนะโดยเฉพาะคนที่อ้วนลงพุงนะครับก็จะมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเพราะว่าเจ้าไขมันในช่องท้องเนี่ยมันสามารถที่จะเหนี่ยวนำนะทำให้เกิดภาวะการอักเสบเรื้อรังรบกวนการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยสูงถึงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในกลุ่มอ้วนลงพุงในกลุ่มที่ไขมันในเลือดสูงโดยเฉพาะไขมันเลวที่เราชอบเรียกว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะครับร่วมกันกับอนุมูลอิสระที่มีเยอะการอักเสบเรื้อรังที่มีมากนะครับแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ที่สูงขึ้นอันนี้คือเรื่องของไขมันที่สูงเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขณะเดียวกันความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่มีทุกบ้านนะครับส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในวัย สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวกนะครับแทบทุกบ้านเลยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็จะมีปัญหาความดันโลหิตสูงก็ส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับอ่าแล้วท้ายที่สุดเบาหวานครับน้ำตาลในเลือดสูงก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่สำคัญต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดฉะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งอ้วนลงพุงไขมันสูงความดันโลหิตสูงและเบาหวานนะครับล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่สำคัญซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเหล่านี้ทุกครอบครัวนะครับแล้วเนี่ยเรื่องของอาหารการกินเราก็จะมาเน้นการรณรงค์กันนะอย่างหลายๆหน่วยงานของสุขภาพนะกระทรวงสาธารณสุขเอ่ยสสสเอ่ยก็จะเน้นเรื่องของการลดหวานมันเค็มนะกินผักครึ่งนึงอย่างอื่นครึ่งนึงแต่นอกจากนี้นะครับอาหารไทยนะวันนี้เราจะมาเน้นกันเลยในเรื่องของอาหารไทยหัวใจดีก็คือการรับประทานอาหารไทยบางเมนูนะครับหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทเนี่ยมันส่งผลทำให้ หัวใจและหลอดเลือดเนี่ยของเราแข็งแรงดีแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เมนูแรกเลยครับพอพูดถึงเรื่องของอาหารไทยหนีไม่พ้นน้ำพริกกะปิครับอ่าเจ้าน้ำพริกกะปิปลาทูเนี่ยแหละครับเป็นเมนูที่ดีต่อใจครับอ่าดีต่อใจอย่างไรพืชผักนะที่เรากินร่วมกันกับน้ำพริกกะปิเนี่ยนะจะเห็นเลยว่ามีผักหลากหลายชนิดนะครับมันให้ใยอาหารไปชะลอการดูดซึมน้ำตาลไขมันนะดักจับไขมันทั้งหลายแหล่นะครับที่ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบจากสารหลากหลายชนิดที่มีอยู่ในพืชผักนะที่เรากินกับน้ำพริกนี่แหละนะน้ำพริกของไทยเราเนี่ยมีโอ้โหคุณประโยชน์เยอะมากนะครับไม่ใช่แค่น้ำพริกกะปิอ่าในน้ำพริกกะปิเราก็จะมีกระเทียมมีพริกที่ช่วยต้านการอักเสบลดไขมันลดความดันแต่ต้องพึงระวังการเติมน้ำพริกนะฮะจิ้มน้ำพริกหรือเติมน้ำพริกก็คือโซเดียมที่แฝงอยู่อาจจะสูงนะครับเราก็กินน้ำพริกแต่พอดีเนาะแล้วก็เน้นผักนะครับไข่ต้มนะได้โปรตีนที่ดีนะครับแล้วก็ปลาครับปลาทูเนี่ยแหละครับเป็นแหล่งของโอเมก้าสามที่ดีต่อใจนะมีพวก ดี เอช เอ อี พี เอ ตัวนี้จะช่วยในการลดไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันร้ายที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและขณะเดียวกันเองมันช่วยต้านการอักเสบของหลอดเลือดได้ครับ แล้วเมนูอย่างน้ำพริกปลาทูนะผักนะครับพวกนี้เป็นอาหารไทยที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจได้เป็นอย่างดีนะครับหมวดหมู่ถัดไปเรามาดูในเรื่องของแกงครับคุณผู้ชมแกงอย่างไทยๆเลยเลยเนี่ย แกงส้มครับแกงส้มก็ดีต่อใจครับเพราะว่าผักรวมเยอะมากอ่าแล้วเราใส่กุ้งเป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำแล้วก็มีพืชผักหลากหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะใยอาหารที่หลากหลายนี่แหละครับแล้วก็น้ำพริกแกงอาจารย์บอกเลยเป็นทีเด็ดของอาหารไทยเลยก็คือเจ้าน้ำพริกแกงมันมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยมันมีสาร antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มที่เราเรียกว่าโพลีฟีนอลมันจะไปดักจับไอ้พวกอนุมูลอิสระหรืออาจารย์เปรียบเสมือนสนิมเหล็กครับที่มันเกาะกินในเซลล์ทำให้เซลล์เราเสื่อมแก่ตายนะโดยเฉพาะเซลล์ในระบบหัวใจและหลอดเลือดของเรานี่แหละนะครับมันก็จะไปล้างนะแล้วก็ต้านการอักเสบเรื้อรังได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ใยอาหารเช่นเดียวกันนะครับกับผักน้ำพริกคือใยอาหารเนี่ยทุกมื้ออาจารย์บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะชะลอการดูดซึมน้ำตาลและไขมันนะครับแล้วก็จะมีสารพฤกษเคมีทั้งหลายแหละซึ่งสารเหล่านี้บางคนบอกอาจารย์เอาไปผ่านความร้อนมันยังเหลือไหมนะมันจะทนต่อความร้อนมากกว่าพวกกลุ่มวิตามินและแร่ธาตุแล้วพวกสารสีต่างๆที่เราเห็นเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งต้องได้รับอย่างน้อยห้าสีนะครับมันก็จะครอบคลุมในเรื่องของลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับนอกจากนี้แกงแบบไทยๆอย่างแกงเลียงนะโอ้โหแทบจะครบเลยห้าสีมันก็จะมีฟักทองอันนี้ก็ดีต่อใจครับอ่าก็มีพวกเบต้าแคโรทีนที่ต้านอนุมูลอิสระได้ดีมีบวบมีใบแมงลักพวกเครื่องเทศสมุนไพรทั้งหลายแหล่เนี่ยจะดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นมันจะทำให้ระบบไหลเวียนเนี่ยของเลือดดีขึ้นแล้วหลอดเลือดก็จะขยายตัวได้ดีนะความดันโลหิตก็จะลดลงอย่างแกงป่าแกงป่าก็เช่นเดียวกันครับอ่าแกงป่าเนี่ยจะมีเครื่องเทศสมุนไพรเราจะเห็นเลยสารพัดแกงเนี่ยทีเด็ดอย่างที่บอกคือน้ำพริกแกงนะที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบเรื้อรังแล้วช่วยในการที่จะลดระดับไขมันในเลือดนะอย่างแกงป่าเนี่ยมีสารตัวหนึ่งอาจารย์ส่วนตัวชอบกินมากนะครับก็คือกระวานอ่าถ้าคนชอบกินแกงป่าบางทีมันมีส่วนผสมของกระวานไอ้เจ้ากระวานเนี่ยมันมีสารสำคัญในกลุ่มโพลีฟีนอลที่ช่วยในการลดไขมันนะครับไขมันในช่องท้องของเราเนี่ยที่เราเรียกว่า visceral fat ได้ดี แล้วมันช่วยต้านการอักเสบเรื้อรังในช่องท้องช่วยควบคุมน้ำตาลได้ดีนะครับลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ดีหมวดต้มนะครับต้มที่เป็นอาหารไทยเลยก็คือต้มยำกุ้งนะที่เป็นที่โดดเด่นของคนไทยเลยแต่แล้วเราภูมิใจมากในอาหารไทยเมนูนี้เพราะว่านอกจากฝรั่งชอบอร่อยแล้วมันดีต่อใจครับในต้มยำเนี่ยนะถามว่ามีมีอะไรบ้างหลักๆเลยส่วนใหญ่เราจะใส่เห็ดนะครับซึ่งในเห็ดเนี่ยมีใยอาหารสูงมากนะครับก็ชะลอการดูดซึมน้ำตาลไขมันแล้วก็สารพวกเบต้ากลูแคนอ่าตัวนี้จะช่วยลดไขมันเลวที่อยู่ในเลือดได้ก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่าสารพัดเครื่องเทศสมุนไพรที่เราใช้ในต้มยำเนี่ยมันต้านการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีกำจัดอนุมูลอิสระหรือสนิมเหล็กที่เกาะกินอยู่ในหลอดเลือดของเราได้เป็นอย่างดีต้มยำก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารไทยที่ดีต่อใจนะอีกต้มหนึ่งเลยก็คือต้มข่าไก่บางคนบอกอาจารย์มีกะทิอ่ะแล้วมันจะดีต่อใจเหรอเราสามารถรับประทานได้ครับแต่แค่ว่าในปริมาณที่พอเหมาะไม่ใช่ว่าโอ๊ยเรากินไม่ได้เลยแล้วต้มข่าไก่เนี่ยมันโดดเด่นไปด้วย เห็ดนางฟ้าซึ่งเห็ดนางฟ้าเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยลักษณะเนื้อสัมผัสมันจะกรุบๆเนี่ยใยอาหารมันจะสูงมากโดยเฉพาะใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเข้าไปสู่ทางเดินอาหารแล้วเนี่ยมันจะ กลายเป็นลักษณะเหมือนเจลชะลอการดูดซึมน้ำตาลและไขมันได้ดีและสุดท้ายนะครับบางคนบอกโอ้คิดอะไรไม่ออกสั่งผัดกะเพราอาจารย์บอกเลยว่ากระเพราเนี่ยดีต่อใจเช่นเดียวกันนะครับในสารโพลีฟีนอลที่อยู่ในกระเพรานอกจากจะเสริมภูมิต้านโรคแล้วยังช่วยชะลอการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดแต่ที่สำคัญคือใส่ใบกะเพราให้เยอะหน่อยนะครับไอ้เจ้าพริกเอยกระเทียมเอยนะพริกมีสารที่ชื่อว่าแคปไซซินช่วยลดน้ำตาลช่วยต้านการอักเสบของหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็กระเทียมมีอะลิซินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยทั้งพริกกระเทียมกะเพราสามตัวนี้ประสานฤทธิ์กันในการที่จะต้านโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ดีเราจะเห็นเลยว่าเมนูอาหารไทยของเราเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแกงส้มต้มยำนะครับหรือผัดน้ำพริกทั้งหลายแหล่หรือผัดกะเพราพวกนี้ก็จะมีเครื่องเทศสมุนไพรที่ช่วยในการที่จะต้านโรคนะครับหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีครับ